ที่นี่87มันเลิศคาเซ็นเตอร์
สวัสดีครับผม A87 ขายรถไปน้ำเลยนตรีไปพร้อมครับวันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมีรถรุ่นยอดนิยมมาฝากกันครับสิเป็นหยังรอชมครับก็เดินฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผม เบอร์โทรผมสิแปะไว้ข้างล่างนะครับ add ไลน์จากเบอร์โทรได้ครับมาเบิ่งกันครับรุ่นยอดนิยมคือรุ่นใด นี่ครับ toyota vigo 2.5e ปี 2008 นะครับตัวนี้เป็นโฉมเขาเรียกว่าโฉม smart cab กระจังหนา รุ่นใหม่แล้วเป็น minor change กระจังหนาไม่เปิด cab ได้มีจมูกนะครับนี่ สวยๆแบบนี้กันส้นก็สิเป็นทรงใหม่แล้วนะครับนี่ โดยรวมสีสันนมตีให้95%ครับรถคันนี้เก็บรายละเอียดมาดีรถมือเดียวป้ายแดงครับย่ำมือเดียวป้ายแดงนี่ล้อแม็กกับเฮ็ดมาให้ใหม่ครับ เงาเงาช่ำๆแบบนี้ครับดำหนาเงาสวยตัดกับตัวรถออกมารอเลย กระจกมองข้างโครเมียมไฟเลี้ยวที่แก้มมา สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับมาโดยรวมสวยใสครับตัวนี้เป็นตัวเปิด cab ได้แล้วเดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ้งที่หลังเนาะเอามาเบิ้งโดยรวมรอบตัวเพิ่นก้อน นี่แหละ ไล่นุ่งไล่เนื้อกับอยู่ครบแบบนี้ ยางเต็มๆเลยนะครับลืมเว้าเรื่องยางเมื่อกี้เบิ้งแม็กแล้วยางเต็มๆเลยขอบ16นิ้วยางเต็มๆเลย ใส่กันดีเงี้ยวๆมาด้านหลังไฟท้ายบ่แตกครับไฟท้ายบ่แตก กันชนมีนะครับมีกันชนโครเมียมแบบนี้สวยๆแบบนี้ ไฟเลี้ยวดวงที่3สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบวีโก้แชมป์โตโยต้าอยู่ครบ ไฟท้ายข้างซ้าย สวยๆสำหรับผู้ที่หารถวีโก้อยู่ที่ถามเขามาหลายตอนนี้เนี่ยแหละมีเขามาแล้วมีเขามาสวยๆพร้อม มาเบิ่งคัดซี่ครับคัดซี่ สวยๆนะครับสวยๆเลย คัดซี่สวยๆเลยบ่มีผุรถบ้านเฮาคัดซี่บ่ผุอยู่แล้ว ด้านซ้ายมาแบบนี้ก็สวยๆครับสติกเกอร์ไฮลัก D4D ทุกอย่างอยู่ครบเนาะครับมา สวยเลย มาด้านซ้ายไฟหน้าก็ใสๆนะครับไฟหน้าด้าน ซ้ายด้านขวาใสๆทั้งสองด้านนะครับแบบนี้กระจังหน้าโตไหมโฉมไม่เนอแล้วมาเบิ้งที่นี่ มาเบิ้งภาษี 69ครับภาษี69กระจกบ่มีแตกมีราววิบินเนาะครับเนาะสวยๆบ่มีวิ่ง ฟิล์มติดมาใหม่เลยครับคันนี้เพิ่งติดฟิล์มใหม่ๆเลยแถมฟิล์มให้ แถมฟิล์มใหม่ๆใส่กันแบบสบายๆละ เย็นฉ่ำๆนี่มาเบิ่งภายในครับนี่ smart cab เปิด cab ได้แบบนี้ เข้าง่ายโล่งง่ายแล้วอันนี้รถจอดเอียงอะเบิ่งภายในกันครับ เบาะผ้าจากโรงงานเป็นลายแบบนี้ของตัวแชมป์สิเป็นแบบนี้ สวยๆทั้งสองด้านบ่ขาดสะอาดสะอ้านดีครับสะอาดสะอ้านดีคันส่งคอนโซลนั่นสิก็สะอาดสะอ้านดีนะครับเนาะนี่ ทุกอย่างใส่ได้ครบ เปิดที่ก็ได้ ผ่าหลังคาโอเคครับผ่าหลังคาโอเค ค่อนข้างสิ มาตรฐานนะครับฝาหลังคาบ่ขาด ครับแถมยันไปหลายเติบรับรองว่าเดินทางตลอดปลอดภัย ในส่วนของแคบเบาะนั่ง เบาะนั่งเบาะพิงเสียครับสะอาดสะอาดดีเลยเบาะพิงก็สะอาดสะอาดนึ่ง นวลๆสะอาดสะอาดใสๆบ่ง่ายๆครับรถนี่ แคบเคิบเหมือนเสียครับ สวยๆน็อตเดิมๆนะครับนี่น็อตแคปมันเสียมาเบิ่งรถเดิมๆได้ความเดิมอยู่นะครับได้ความเดิมอยู่ น็อตเดิมๆบ่เคยถอดครับผม บ่เคยถอดกันเลย มาเบิ่งในส่วนของ กระบะท้ายบรรทุก ด้านหลังก็เปิดปกติครับเปิดง่ายๆไลเนอร์ก็ยังสวยๆอยู่นะครับไลเนอร์สวยๆอยู่ ไลเนอร์ก็สวยๆอยู่ สภาพสวยนะครับร่อนเล่นก็อย่างนั้นบ่มีผูครับพื้นกระบะบ่มีผูดอก พื้นกระบงกระบะบ่มีผู ร่อนเล่นสวยๆไลเนอร์ก็สวยครับสะอาดสะอ้านดีอยู่ รับรองว่าไปบรรทุกนี่สบายเอาไปใส่แลนการแรงนั่นแลนขายแลนขาย หรือไปใส่ส่วนโตก็ได้ครับวีโก้เขาเจ้า รถอเนกประสงค์อยู่แล้วสารพัดประโยชน์นี่มาเบื้องด้านขวากันครับ แผงประตูสะอาดสะอ้านดีเปิดแขนออกกว้างๆจังซี่เบื้องความสะอาดพอหรอครับเนียนตาดีขนาดครับ เนียนตาดีขนาดเลย บ่ว่าสิเป็นด้านหน้าด้านหลังรถที่ ส่วนหลายก็สินั่งเบาะเดียวนะครับใช้งานคนเดียวก็เลยสิมีเบาะข้างที่ มีการยับนิดหน่อยแต่บ่ขาดนะครับย้ำว่าบ่ขาด พวงมาลัยไม่แล้วเป็นพวงมาลัยใหญ่ๆก้านซี่ก้านสวยๆแบบนี้หัวเกียร์ทุกอย่างสวยๆวิทยุเดิมโรงงานแบบนี้ครับเขามาเบิ่งนาฬิกาใส่ได้เนาะ เลขไมล์ เลขไมล์ตอนนี้ 290,000ดิ ครับประมาณนี้290,000ก็ท่านได้หลายดอก นี่น็อตทั้งสี่ก็เดิมๆนะครับ รถใส่การใส่งานรถปี08เนาะ290,000ก็ท่านหลายดอกท่านว่า300,000อยู่ วีโก้นี่ส่วนหลายแลนทะลุลานกันเนี่ยยังบ่พังนะครับยังใส่กันสบายๆ อันนี้เพิ่ง290,000มาเบิ้งห้องเครื่องครับห้องเครื่อง ดูห้องเครื่องนี่ครับ ซุ่มซอกนั่งเดิมๆเลยครับฝั่งขวานี่เดิมๆมาเลยน็อตฝากระโปรงก็โอเคบ่ถึงกับนั่นแต่ว่าน่าจะเคยถอดแค่สีเนาะนี่ นี่โลโก้ R อยู่ครับโลโก้ R อยู่ R อยู่นะครับตัวเลขข้านอยู่ครับตัวเลขข้านอยู่ ตัวเลขข้านอยู่ฝั่ง ซ้าย L อยู่นะครับ L อยู่แต่ว่าก็เคยมีเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแต่ว่ากับว่านาเกียรนี่เบิ่งไกลๆเลยครับยังเป็นข้านเดิมอยู่ตัว L ยังอยู่ครับนี่ตัว L ยังอยู่ตัว L ยังอยู่มาเบิ่งฝั่งนี่ครับเบิ่งฝั่งนี่ เพจเดิมนะครับ เพจเดิม โลโก้ safety เดิมแถวนี้เดิมหมดนะครับสุ่มซอกเดิมๆแบบนี้ คันนี้แจ้งว่าฝากระโปรงเปลี่ยนครับฝากระโปรงเปลี่ยน ประมาณ สภาพประมาณนี้ครับแต่ว่าก็สวยใสเนาะ บ่ถึงกับชนหนัก เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เบิ้งครับ นี่ ติดง่ายอยู่ครับแต่ว่าแบตเตอรี่มันอยากจะอ่อนจักหน่อยแต่ว่าบ่เป็นหยังถ้าบ่ติดเลยเดี๋ยวผมสิเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่เนาะ เครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆแบบนี้ครับ จากส่งจากแสรับรอง บ่มีควันครับบ่มีควัน บ่มีควัน สภาพก็โอเคครับ ความใส่กันละ รถสภาพสวยๆได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับที่สำคัญผ้ากันความร้อนก็ยังอยู่เลยผ้ากันความร้อนยังอยู่ เดี๋ยวมาฟังราคากันครับสำหรับ วีโก้คันนี้ 2.5E ปี 2008 smart cab นะครับรถสวยๆเดิมๆครับลำนี้นิดเดียว แต่ว่าบ่มีผลการใช้งานดอกคันนี้ผมเปิดราคาเบาๆ 198,000 บาท 198,000 บาทผู้ใดหารถปิกอัพเปิดแคปได้ฝ่ามาเอาครับเบอร์โทรผมอยู่ข้างล่างครับผม add ไลน์จากเบอร์โทรได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับมื้อนี้ผมกับวีโก้ล้อๆคันนี้ก็สิฝากไว้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ
รถบ้านมือสองราคาถูก คัดสรรรถคุณภาพ บริการด้วยความซื่อสัตย์ และจริงใจ อยากซื้ออยากขายขอให้บอก ใกล้ไกลส่งได้ถึงที่ ที่นี่87บุญเลิศคาเซ็นเตอร์